เบิ่งครับการเช็ครถนะครับผมวิธีเช็ครถต้องเสียใจ เบิ่งไว้เลยครับพี่น้องครับ เอาจนเซ็ตไปละ นี่ มันไปเรื่อยครับ เสียงอาจจะดังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่กับเป้าแผงออยครับ แผงออย แผงออยข้างล่าง โอ้คนหลาย การเช็ครถเช็คยัง ลงไปครับพี่น้องครับ แต่เช้า ตื่นขึ้นมา พอจะกินเขาก็จะอาบน้ำเขาก็มาเป่าฝุ่นเช็ครถเช็คจังพอรถเขาแล่นซุมื้อ เขาก็มาเช็คลมยาง ล้อหน้าล้อหลังนะครับผมมาเป่าหม้อน้ำเป่าฝุ่น หม้อน้ำออย หม้อน้ำแอร์ นะครับผม เดี๋ยวบับเบิ้ลเป่าเลยดีครับ เขามันมีลมเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ดีคือกัน เช็คเบิ้ลน้ำมันเครื่องเบิ้ลอย่างดีๆนะครับพี่น้องว่ามันขาดบ่ เช็คน้ำ เช็ครถ ถ้าดูแลครับ ถ้าขับเสมอเขาก็ต้องดูแลดีๆแล้วพี่น้อง เช็คนั่นเช็คนี่นะครับผม ครับมันได้ขาดเหลือยังบ่ ก็นอกก็ในนะพี่น้อง คนหลาย โอเคครับเดี๋ยวภาพครับคุณครับ ผมมาฟังพี่ครับพี่น้องครับการเป่า การเป่าใดเป่าหม้อน้ำ นะครับผม เช็คเบื้องน้ำเช็คเบื้องให้ดี พอเสียใจแล้วครับ เราเช็ครถ มันกอง กองใน ใช่ เป่าอยู่เนาะ โอ้ มาข้างนอกกันพี่น้อง พูดหลาย และดีไซน์เดี๋ยวพูดหลายพี่น้อง พูดหลายหรือ และดีไซน์เดี๋ยว และดีไซน์พูดหลายตัว เออ เต็มรถเลยเหรอ มันเป้าดีๆ
พ่อมันได้หายใจโล่ง
คือคนละ ขอบคุณ เป่าตัวมือได้ดี คน ที่มันเช็คดีแล้ว โอ้ คัสซี่ไทยกับคัสซี่นอกคัสซี่นอกต้อง คัสซี่นอกเลย สวยเด้นี่สวยเด้ หลอกสายแล้ว รอบซาวะคันนี่ รอบได้อยู่แล้ว คันนั้นเด้
คันนั้นรอบเร็ว
เร็ววะ
อืม
เร็วเลยรถล่องพอดีเลยเด้
อืมคันนั้นเร็วคันนี้มันรอบสารอบบืน
รอบเร็ว เนี่ยนะ แต่ว่าขึ้นบ่อเนี่ยโอ้ยไม่ต้องห่วง
รอบบืน
สบายเนาะ
สบาย แต่แต่คันเร่งไว้
สองร้อยสิบ อืม สบายแล้ว แต่ว่าบ่สบายเงินยางนี่แล้วยางสิไปได้นี่ปี
สิเปลี่ยนแล้ว
ปีหน้าเปลี่ยนมานี่
นี่ปีใหม่เนี่ย เราจะเปลี่ยน
คู่หนึงเลยบ่
เปลี่ยนสี่เซน เอาตัวนี้ไปข้างหลังเอาคู่ไม้มาใส่ข้างหน้า
เออ เออ
ไปเปลี่ยนสี่เซนเนี่ย
เท่าไหร่วะ เส้นหนึ่งจักพัน
สามพันกว่าเนี่ยเห็น
ประมาณนั้น
สามพันกว่าเนี่ยจะยี่ห้อ นี่หมองพุ่นร้ายมันพี่
อืม หลายเละกองพุ่นน่ะ มือหนึงก็ได้เนาะ
มือเดียวนี่
โอ้
มันดูดเด้
แม่น
ดูดแห้ง
ดินทรายเนาะอืม โอ้ โอ้หันหันติดโบเป็นในบ่จ้อย
แต่แห้งอยู่แต่ว่ามัน มันไม่ค่อยสูฝุ่น
แม่นอยู่นี่เลย
เครื่องมันสิน็อกไว้ หันแลนไฟสิโอ้
อืม
ลำบาก
ปิ้วเลยเนาะ ปิ้ว แต่ว่าดินแถวบ้านทางอันเห็นรถบุรีรัมย์เขาติดมันบ่ค่อยมีคือเฮาจังซี่เนาะ
แม่น
ดินเขาเป็นดินอันนี้เนาะบ่ใช่บ้านเฮามัน
และคันแล่นจั่งซี้เครื่องคอมมันอันตราย
โนนทราย อืม
มันดูดแรง มันแรงอยู่แต่มันดูดแรงมัน
ฝุ่นล่ะ
ต้องรักษาดีดีเครื่องคอม
เรียกกันไปครับไปครับ คนหลาย เต็มเยอะ แมจิลินตัวหนึ่งดากแตกแล้ว
งานใหม่ก่อน ที่เหลืออยู่ทั้งหัว
ทำไมก็ ก็สายเนี่ยสายน้ำ
สายน้ำว่อนเขาขึ้น ปั๊มปั๊มน้ำ
แข็งเลย แข็ง แข็งนะ อันใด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 ฟังผลคือเป็น เป็นไม่อยู่ป่ะ
เปลี่ยนใหม่ดิ
ว่า ไอ้กระตา
มันน่ะมัน ตาย
อืม
ก็เลยไปซื้อใหม่อยู่ชุมพล
ไฟ
สี่พันห้า
โอ้
เอาของดีไหม
อืม
อืม จึงเดียวจึงเดียว
นี่ละ
ติดดีอยู่ติดง่ายอยู่
แต่จบไปเลยที่นี่ของมันดี สวยมากแล้วนี่
ได้แล้วครับพี่น้องต่อไปก็ถึง การเป่ากลองนะครับ
เอาเมื่อกี้ว่าเป่ากองวะ
กลองเป่าหนีว่าไร
เราเป่าข้างนอกไปแล้ว
เป่าผ่านมา
หลายนะ เบิ่งพี่น้องคนโอ้มือเดียวได้เนี่ย ป๊าดบอกหลาย ทำเป็นคนกับขี้ดังแล้วติดปากเนาะ
เพราะว่าล่ะ
ไปครับ โอ้บอกหลาย
แล้วเนี่ยฝูงเนี่ย
อ๋อ โอ้ เต็มเลยแล้ว เป็นไรครับพี่น้องเอ้ย นี่เป้ากองเขาก็ต้องเป้าจากข้างในมาข้างนอกครับพี่น้อง ข้างนอกเขาก็เป้าอยู่แป๊บนึง ข้างนอก เป้าข้างในกับข้างนอก พูดหลายครับ โอเคครับผม ผมก็ตอนใส่เลยครับผม โอเคครับมาเบิ่งวิธีใส่กรองครับผมเป่าแล้วสะอาด สะอาดอยู่ด้วยพี่น้อง บ่เวอร์เป่าสะอาดดีนะ ลมเขาบ่มีเนาะ
มันซื่อๆทำ เราบ่ค่อยสะอาดเท่าทางลมหรอก
เป็นจะลมมันแง่เลยเนาะ
แม่น
มันบ่แห้งคือว่าหรอวะอืม
แม่น ทางลมจังแห้ง
อืม สวย ที่เขาแล้วก็ไปด้วยเนาะ
การกินข้าวกับไปจวด
ไปหาเราเราไปบอลเลย
แต่บอลล่ะเราจอดอยู่พุ่น
อ๋อ
เราจอดอยู่บ่อ
เวลาบ๊ายบายมันละ ไปแวะอีกหรอก จักหน่อย
โอ้วันมันดำเป็นสิบ
เนอะ
สิบเมื่อกันเลยนี่หัน
อ๋อเสียบ้วนกับยี่หัน
สวนกันมึงวันมึงวัน
เสียม้วนนั่น เสียม้วนเพิ่นแล่นเรื่องของเพิ่นบ่ ต่างหากบ่ อืมเพิ่นก็มีรถอยู่เนาะ
แม่นคนนี้ตั้งหากแม่นแม่นตั้งหาก
เรียบร้อยตัว
จัดจัด
เติมน้ำเติมหยังทำนั่นตัวเนาะ
เปิดบ้านได้หรอกมัน
ผ่อนอยู่แต่ว่า อืม
เปิดบ้านได้
แต่อุ่นๆนี่เด้ อุ่นดู อืม โอเคครับผมกะเสร็จครับเรียบร้อยนะครับผมห้องกับเป้ากอง เบิ้งหม้อน้ำเบิ้งน้ำมันเครื่องเบิ้งหยังนะครับที่สำคัญขาดบ่ได้คือเชื้อเพลิงดีเซลนะครับพี่น้อง <laughs> เห็นไหมใจ
มันมีแปลว่าอะไรครับ
เออพี่ไปว่าเลย เช็คเรียบร้อยครับแต่เช้าเฮาตื่นขึ้นมาเฮาเฮ็ดหยังแน่นะครับพี่น้องครับก็จะออกรถครับ บ่ใส่บ่
มาละมาละ
อ๋อต้องดูแลรักษารถดีๆนะพี่น้องครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยจ้อยดัมซิ่งด้วยนะครับผม มีการมีงานสร้างได้ครับผม เฟซบุ๊กอะประสิทธิ์จันทร์คูเมืองนะพี่น้อง
รถละสามขวดครับพี่น้อง
รถละสาวกว่าสั่งเลยครับ ครับเสียว่างขั้นหนึ่งญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนี่คันว่างสิพาไปเบิ่งบ่อดินนะพี่น้องว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับพอโอกาสหน้าพอกันไหมนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย